ไหนมาลองเช็คพลังงานดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ดวงในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณ อยากรู้ไหมอยากรู้แวะชมแวะดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะเพื่อรับพลังงานดีๆไปพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลยตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่สามใบมาดูการดวงของคุณในวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้ไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณ ได้ไพ่มาแล้วสามใบไพ่ใบแรกบอกว่า ว้าวสี่ไม้เท้าบ้านที่อยู่อาศัยของคุณให้โชคเจ้าที่เจ้าทางดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอมักจะมีโชคลาภจากบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยแล้วก็สำหรับใครที่มีคู่จะได้คู่ที่ดีพึ่งพาอาศัยได้เออความรักว้าวคู่รักแบบ support เราอุปถัมภ์เราอะไรเงี้ยบางครั้งอาจจะมีปัญหาบ้างอึดอัดใจบ้างแต่เรื่องการเงินการช่วยเหลือดูแลเราคือดีคือเลิศนะคะเรื่องความรักดีบ้านเลขที่นี้อยู่แล้วดีบ้านนี้อยู่แล้วรวยค่ะมาดูใบถัดไป ว้าววันนี้คุณจะมีโชคลาภ ก้อนใหญ่ ก้อนโตไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยหมายถึงดวงอุปถัมภ์ก็ได้ซึ่งมันขึ้นมากับไพ่ใบแรกมัน matching กันนะคะมันใช่เลยดวงอุปถัมภ์โดดเด่นได้เงินจากคนรักคู่ครองแล้วก็ เลขทะเบียนรถการเดินทางให้โชคสำหรับใครนะผ่านไปเห็นคลิปนี้มีโอกาสจะได้แฟนต่างชาติต่างแดนด้วยเพราะขึ้นไพ่การเดินทางขึ้นไพ่ยานพาหนะขึ้นไพ่อัศวินนะแล้วก็คุณเองยังจะมีโชคลาภจากเลขทะเบียนรถยานพาหนะแม่ย่านางให้โชคนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จมีใครขอเงินจากแฟนเอ่ยไว้แล้วแฟนบอกเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวคิดดูก่อนวันนี้จะได้รับข่าวดีนะคะแฟนจะช่วยเหลือหรือเกื้อหนุนคุณเรื่องการเงินหรืออาจจะเป็นดวงอุปถัมภ์คนที่เคยอุปถัมภ์ที่เคยแบบ support คุณก็จะช่วยเหลือคุณวันนี้หรือรอเงินได้เงินวันนี้อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลขทะเบียนรถเลยนะคะแม่ย่านางให้โชคว้าวใบที่สาม ใบที่สามนี่ คุณจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาในมือคุณอย่างแน่นอนวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะยื่นเรื่องลงทุนทำธุรกิจหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณจะได้โชคก้อนใหญ่ลงทุนจะได้กำไรก้อนใหญ่รอเงินจะได้เงินก้อนใหญ่ยื่นเรื่องเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะบอกเลยว่าวันนี้สำเร็จจะมีเงินเนี่ยโอนเข้ามาในบัญชีของคุณหรือเข้ามาในมือของคุณเห็นปะเงินเข้ามาในมือวันนี้ยังไงก็จะมีเงินเข้ามาในมือหรือเข้ามาในบัญชีของคุณอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นผ่านเห็นคลิปนี้พี่หมอรู้สึกว่า พลังงานของไพ่ว้าวมากนะดวงดีแล้วก็โชคดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีเรื่องการเงินสำเร็จเรื่องการเงินดวงอุปถัมภ์และความรักค่ะ